เรื่องของเยาวราชนะคะ ตอนนี้กำลัง fever เลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยที่ทำให้เยาวราชนะคะ แบบ fever ขึ้นมา ตอนนี้ก็คือเป็นเพราะว่า เอ็ม วี ล่าสุดนะคะของน้องลิซ่าเพลง
ครับผม
Rockstar นั่นเองที่น้องมาถ่ายทำที่ประเทศไทย แล้วก็เลือกเยาวราชนะคะ เป็นสถานที่หลักในการถ่ายทำ เอ็ม วี ที่สำคัญนี่ก็คือตอนนี้คือทุกคนคือเอาภาพเอาภาพเยาวราชเนาะ <laughs> มาเป็น background กันเต็มเลยนะคะ แล้วก็ต้องแบบว่าชื่นชมน้องด้วย เพราะว่าน้องก็ทำให้ทำให้คนไทยนะคะ ได้ไปอยู่ใน เอ็ม วี นี้เยอะมากเลย มีการ casting dancer ซึ่งเป็นชาวไทยนะคะ กว่าร้อยคนเลยด้วย โอ้ก็ถือว่าสร้างสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยด้วยนะคะแล้วก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ครับ แล้วแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะ แต่ละคนคือเก็บความลับดีมากนะฮะกว่าที่แบบ
อืม ใช่ค่ะใช่กว่าหนึ่งเดือนเลยถูกค่ะ
เอ็มวีนี้จะออกมาเนี่ยอืม
ถูกเพราะตอนนี้ก็แบบมีหลายรายการเนาะแบบว่ามาสัมภาษณ์คนที่แบบว่าอยู่ใน
ครับผม
เอ็ม วี นะคะ ส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี นี้มีแบบมากมายเลยนะคะ หลายกลุ่มเลย ทั้งแดนเซอร์ มีแบบกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ด้วย คือน้องแบบว่าคิดคอนเซปต์ได้อย่างหลากหลายมากๆเลยนะคะ ที่จะแบบใส่ความเป็นไทยหรือใส่มุมมองต่างๆ เข้าไปใน เอ็ม วี นี้ค่ะ ซึ่งแบบผ่านมาประมาณ ห้า วันนะ ตอนนี้ดูล่าสุดนี้ประมาณ หกสิบหก ล้านวิวแล้วนะคะ
อืม
โอ้โห แบบว่าติดแบบเพลงมาแรงอันดับที่หนึ่งเลยนะ สุดยอดมากๆค่ะ
ครับผม ก็เข้าไปดูได้ใน YouTube นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้น้องเพิ่งลง behind the scene ด้วยไปดูภาพเบื้องหลังของการถ่ายทำได้ด้วยนะคะ
ครับผม อ่า ครับผมก็ถือว่า
ที่แบบว่า ใช่ที่ YouTube ของของ Lao Official เลยค่ะ เป็นค่ายของน้อง อืม เป็นค่ายของน้องเลย
ครับผมก็ถือว่านี่แหละเป็น
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ ใช้วิธีการแบบ ซอฟต์พาวเวอร์ อ่า ก็ไม่ใช่ในลักษณะของการไปขายแบบตรงๆอะนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่า ของฉันดี แต่ว่าเนี่ยนำเสนออยู่ในสื่อนำเสนอในเพลงใน
อืม
เอ็ม วี ของตัวเองนะฮะ นี่คือแบบเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ จริงๆ นะครับแล้วก็
อืมแล้วสิ่งนี้ก็จะดึงดูด ดึงดูดด้วยตัวตัวมันเองถูกไหมคะอืม
ถูกต้อง ถูกต้องครับแล้วก็ตอนนี้คนก็ไปดูเรื่องเยาวราชใหญ่เลยนะ ก็เพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เออเยาวราชเนี่ยเป็น เป็นที่ที่มีฮวงจุ้ยดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยในไทยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
มีถนนมังกรอะไรก็ โอ้โห สวยงามนะครับ ก็ไปกันได้
ใช่ แล้วสวยงามทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยนะคะ อย่างแบบที่แบบเวลาเราเราเคยไปเนาะ แล้วอาหารก็คืออร่อยมากๆด้วยค่ะ ใครไปแล้วก็ต้องติดใจอยากจะไปอีกเนาะ ซึ่งก็มีการเตรียมยกระดับเยาวราชนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกค่ะ นายพลภูมินะคะ วิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ พร้อมด้วยนายศานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายจตุรนต์ ภักดีวานิช อธิบดีกรมการท่องเที่ยว พลตำรวจเอกอดิต งามจิตสุขศรีนะคะ ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายปริญญาจันบัว ผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ และผู้แทนกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ร่วมกันลงพื้นที่ถนนเยาวราชค่ะ เพื่อตรวจเยี่ยมแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็พูดคุยสอบถามผู้ประกอบการร้านค้า ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เพื่อการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการพัฒนาให้มีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ก็เล็งเห็นว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่าจับจ่ายใช้สอยนั้นนะคะ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกค่ะ รวมถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ให้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบริการสาธารณะ ระบบขนส่งนะคะ การบริการห้องน้ำสาธารณะ ให้เพียงพอแก่นักท่องเที่ยว เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งถือได้ว่าถนนเยาวราชก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย ที่จะมาสัมผัสกลิ่นอายความเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ สัมผัสบรรยากาศไชน่าทาวน์ของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ซึ่ง การที่จะรองรับกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ ทางภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องบูรณาการร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้มีความปลอดภัย แล้วก็อำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างภาพลักษณ์แล้วก็ความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อสอดคล้องกับนโยบาย Ignite Thailand ให้ไทยเป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวหรือว่า Tourism Hub ของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะคะ